สวัสดีครับผมนักเรียนนายสิบตำรวจนัทเศรษฐ์ เผือกสีสุขครับ เหตุผลที่เลือกเรียนที่ วิทยาลัยปกครองท้องถิ่นสาขาการบริหารงานตำรวจและชุมชนครับก็เพราะว่า ทำให้การเรียนเนี่ย ไปใช้ในการพัฒนา ชุมชนและก็ตำรวจให้สามารถ เข้ากันได้ครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยสังคมมองตำรวจในแง่ลบแล้วก็ เป็นการทำให้ชุมชนเนี่ยสามารถดูแลตัวเองได้ด้วยตำรวจเป็นแกนหลักในการช่วยพัฒนานะครับ แล้วก็เหตุผลหนึ่งก็คือ รุ่นพี่ที่เป็นอาจารย์เนี่ย สอนอยู่ที่สคลแนะนำมาให้บอกว่าการเรียนตรงนี้เนี่ยจะช่วยพัฒนา องค์ความรู้ของตำรวจให้เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการ วางรากฐานของ การพัฒนาความรู้ระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องให้ดียิ่งขึ้น